สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ประวัติศาสตร์ และตำนานเทพเจ้า ที่คุณอาจไม่เคยรู้ลึกขนาดนี้มาก่อน วันนี้ผมจะพาคุณดำดิ่ง ลงไปลึกกว่าที่เคยไปไหนๆ เพราะเรากำลังจะเดินทางสู่ยมโลก อาณาจักรที่คนตายทุกคนต้องผ่าน และผู้ปกครองที่อยู่เบื้องหลังความเงียบงันนั้นก็คือเฮดิส เฮดิสเป็นพี่ชายของซุสและโพไซดอน ทั้งสามแบ่งโลกกันหลังจากโค่นบิดาโครนัสลง ซุสได้ครองฟ้า โพไซดอนได้ทะเล และเฮดิสได้ครองยมโลก หลายคนมองว่าเฮดิสดุร้าย แต่จริงๆ แล้วเขาไม่ได้ชั่วร้ายเหมือนที่ตำนานบางเรื่องพยายามทำให้เราเชื่อ เขาเป็นเทพที่รักษากฎแห่งความตาย ให้ทุกวิญญาณได้รับสิ่งที่ควรจะเป็น ไม่ลำเอียง ไม่อ่อนไหว แต่ก็ไม่โหดเหี้ยม ยมโลกของเฮดิสถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วน เอลิเซียม ดินแดนสำหรับวิญญาณผู้ดีงามและกล้าหาญ อัสโฟเดลเมโดส ที่อยู่ของวิญญาณทั่วไปที่ไม่ได้ดีหรือเลวเกินไป ทาทารัส คุกนิรันดร์สำหรับเหล่าคนบาปและไททันที่ทรยศ เฮดิสไม่ใช่เทพที่ออกมาสร้างเรื่องบนโลกมนุษย์บ่อยครั้ง เขาอยู่ในอาณาจักรของตนอย่างเงียบๆ แต่ทุกครั้งที่เขาปรากฏ โลกจะสั่นสะเทือน เรื่องที่ดังที่สุดเกี่ยวกับเฮดิส คือการลักพาตัวเพอร์เซโฟนีธิดาของเดเมเตอร์ เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ เฮดิสหลงรักเธอจนตัดสินใจพาเธอลงไปยังยมโลก เดเมเตอร์เศร้าโศก จนทำให้โลกกลายเป็นฤดูหนาวอันโหดร้าย เทพทั้งหลายจึงเข้ามาเจรจา และท้ายที่สุดก็ได้ข้อสรุป เพอร์เซโฟนีจะอยู่กับเฮดิสครึ่งปี และอยู่บนโลกกับแม่อีกครึ่งปี นั่นคือที่มาของฤดูกาล ฤดูหนาวที่เดเมเตอร์เศร้า และฤดูใบไม้ผลิที่เธอกลับมามีความสุข เฮดิสเป็นเทพเจ้าที่คนกรีกเคารพด้วยความกลัว ไม่มีใครอยากล้อเล่นหรือเรียกชื่อเขาตรงๆ แต่ถ้ามองลึกๆ เขาเป็นเทพแห่งความยุติธรรมที่สุด เพราะความตายไม่เคยเลือกชนชั้น ไม่เลือกเพศ ไม่เลือกอายุ ชีวิตทุกคนเมื่อถึงจุดจบ ย่อมต้องเดินทางไปยังอาณาจักรของเขา หากซุสคือพลังแห่งความทะเยอทะยาน โพไซดอนคือพลังแห่งความโกรธและธรรมชาติ เฮดิสก็คือความจริงที่ไม่มีใครหนีพ้น คือความตาย เขาสอนเราว่า อย่าประมาทในชีวิต อย่าใช้เวลาที่เหลืออยู่โดยไร้ค่า เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นใคร วันหนึ่งคุณต้องก้าวผ่านประตูเหล็กนั้นเหมือนกัน